แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ โอ้ย เดินทางไปด้วยกันสาธุ รู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานนะคะ ความรู้สึกนะไม่รู้แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับแอดจันหอมนะคะทำงานนะคะ ทำงานแล้วก็ท้าทายแบบ เออเราทำได้นี่หว่าเนี่ยเป็นคนคิดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะ ชอบนะคะศึกษาเรียนรู้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่เก่งนะไม่มีเวลาศึกษาหรอกเหมือนทุกวันนี้ก็ทำเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ ไม่ เป็นคนไม่มีระเบียบทำงานแบบ ไม่รู้นะแต่จริงจังนี่จริงจังอยู่นะแต่ว่าเออจะทำแบบ เออเขามีอะไรกันนะคะเขามีประชุมหรือมีอะไร มีประชุมหรือไม่ได้ดูกลุ่ม <laughs> ว่าเขามีอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ้าวมีผ้าป่าผ้าป่าผู้สูงอายุใช่ไหมเอ่ยอ๋อผ้าป่าผู้สูงอายุ อืมนั่นนึกได้แล้วนะเห็นไหมคนแก่ <laughs> โอ้ยผ้าป่าผู้สูงอายุเดี๋ยวก็มาร่วมทำบุญกับเขาคุณย่าก็จะหกสิบแล้วนะ <laughs> เดือนหน้านี่แล้วนะคะสิบสองพฤษภาก็หกสิบเต็มนะคะ แต่เป็นคนชอบทำงานอะยังไงก็ชอบทำงานนะคะจะว่าเสมอว่าเออสตังค์เงินจากลูกให้นะคะ ลูกให้ก็เอานะคะแต่เวลาลูกไม่ให้เราจะไปขอลูกนี่ ย่ามจะไม่ทำนะคะเนาะ ก็ต้องหาเงินเองเราอยากกินอยากใช้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรายังแบบเนาะไม่รู้นะคุณย่า ก็เหมือนเรามีชีวิตครอบครัวใหม่เนาะ เรามีครอบครัวใหม่ อ๋อลูกไม่อยู่เหรอรถไปในคันหนึ่งแล้วอ๋อจอดตรงนี้ เรามีครอบครัวใหม่เราก็ คนก็อยากให้คนที่นะคะ คู่ชีวิตนะ อยากให้เขาอยู่ดีสบายไม่อยากให้เขาต้องลำบากอย่างเงี้ยมันความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันสำหรับคุณย่าคิดแบบนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เราต้องทำงานอีกนี่ ที่จริงแล้ว มันก็ ไม่ได้ทำแล้ว <laughs> แต่ตัวเรานะคะเนาะ แนวนานาจิตตังเขาเรียกว่าแต่เวรแต่กรรม